สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พี่บ่าวได้มีโอกาสมาร่วมงานนะครับ ในการโชว์ตัวหรือว่าประกวด Mister Global นะครับ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับ มาปรากฏตัวแล้วก็มามาโชว์ตัวอยู่ที่พื้นที่ของอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นการประกวดชายงาม Mister Global นะครับที่สะพานไม้แกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้พี่บ่าวมาก็เลยจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ไปดูว่าเขากันทำกันอย่างไรบ้างนะครับซึ่งชายงามมาทั้งหมดอยู่ สี่สิบห้า ประเทศนะครับ มาโชว์ตัวที่สะพานไม้แกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้ก็เลยจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมนะครับ ไปดูว่าเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ ไปพี่น้องครับก่อนไปก็ฝากแชร์ กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่พี่บ่าวจะได้นำมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังได้ดูกันนะครับ ก็ขอบคุณไปครับพี่น้องครับ ไปดูในงานของเขาเขามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ เชิญครับครับตอนนี้ก็เป็นบริเวณสะพานไม้แกดำนะครับ เรากำลังจะเดินเข้าไปในงานนะครับ ก็ผู้คนมากมายนะครับที่มาเที่ยวนะครับ มีการจัดเต็นท์ต้อนรับแขกไปไทยมานะครับอ่าก็ไปดูก่อนนะครับ
No one. Oh, oh, there, over there, Nepal, Nepal and Trinidad and Tobago.
ก็จะมีการออกร้านของตัวแทนจากตำบลต่างๆนะครับ
Of course, but I'm not going to be the one who tell the details. I think
ก็นะครับดูแปลกตาผู้คนก็มากมาย
criteria of
นะครับ
how to win the Gadam favorite. Please welcome.
ผู้คนมากมายนะครับ
Good morning, everyone. Yes, welcome to Mister Global at Mahasarakham, and we hope you're gonna like this place.
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มีแต่คน สวยๆ <laughs> สวยงามทั้งนั้นเลยสวัสดีครับ
This is part of our tourist attraction, and today we have a very special prize for you guys.
สวัสดีครับ ครับ ครับตอน นี้ผู้คนมาต้อนรับนะครับก็
Uh, let's say we call Mister Gadam.
มีแต่คนสวยๆแต่งตัวสวยๆเลยนะครับ
Mister Gadam. The way to win the prize is we have a little rules, very easy.
อ่า นะครับ
You just can you tell us next what we're going to do?
อ่า เบิ้งอย่าของอยู่ใน YouTube เด้อ
So actually, I already told to the bus that we already separated you into three groups so that you can um,
YouTube บ่าวสวนจิกนะครับ ครับมีแต่คน สวยๆนะครับ อันนี้เป็นชุด
enjoy and experience at the booth there, which will be three booths.
เขาเรียกว่าไทย ชุดยังก่อน เออ เซิงกระโจมนะครับ ไทยไฟนะ ครับ
Um, do you remember which group are you in?
มีแต่คนสวยๆ นะครับ
Okay, ooh, very well. So I think the first group will go to the booth number one.
นะครับ
Yes. Uh, the second group will go to the second booth, and group number three.
จะไปเซิงตอน ไหน อ๋อ หลังจากเปิด
The group number two, there will be South Korea,
ครับนี่คือ Mister Global นะครับกำลังจะไปที่เวทีนะครับกำลังจะเดินทางไปที่เวทีนะครับ
Laos, Macau, Malaysia,
เอาเขาให้กระโจมเขาให้กระโจมเอา
Mali,
อันนี้หน้าที่ของเขาไม่ใช่เขาจะไปตรงนี้
Mexico,
มันเป็นหน้าที่ของกระโจม
Morocco, Myanmar, Nepal.
อ่ามาดู ดูชม
You will be the group number two, and please exit this way.
สินค้าต่อ นะครับ อันนี้เป็นเขาหยัง
เขาห้างค่ะ เขาห้าง
Stand up,
อ๋อเขาห้างนะครับ อืมครับ มากี่เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหังข้าวหังนะครับ โอ้นะครับอ่านะครับ
Puerto Rico.
อ่าก็หน้าตาดีๆนะครับ Mister Global จาก
So group number three, if you are ready, please stand up and get in line, please.
สี่สิบห้า ประเทศ นะครับ อ่าก็มาเที่ยวชมต่อนะครับ ตอนนี้เป็นร้านอาหารนะ